สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลี้ยงณัฐพลครับ
ผมสแตมภาวสินนะครับ
ครับก็พวกเรานะครับนักแสดงนำซีรีส์วายลอยแก้วนะครับวันนี้เรามาที่งานรอบสื่อ เรื่อง เสียงขวัญผวานะครับ
ใช่ก็เป็นการร่วมงานของทีมฮ่องกงแล้วเราก็ไปถ่ายเรื่องที่ญี่ปุ่นเกี่ยวกับผีญี่ปุ่น ก็วันนี้ได้ไปเห็นบทสัมภาษณ์หลาย ๆ อย่างก็คือน่าสนใจมาก ๆ เลยผีไทยกับผีญี่ปุ่นก็ต่างกันก็เลยรู้สึกว่าน่ารับชมมาก ๆ เลยครับวันนี้
ใช่ครับแล้วก็ได้มีมุมมองใหม่ๆของ นักแสดงนะซึ่งเป็นนักแสดงชาวต่างชาติ
ใช่เหมือนมาจากอินเดียด้วยนะใช
ใช่ใช่ค่รับใช่ก็เหมือนเป็นอีกมุมมุมมองใหม่ที่พวกเราได้เห็น
ใช่
นักแสดงต่างชาติจริงๆในวันนี้ก็เป็นเป็น
ใช่ทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับทั้งผู้จัดเนาะที่แบบว่ารวมหลาย
ใช่ครับ
ๆ ชาติเข้ามาด้วยกัน แล้วก็เป็นแบบส่วนผสมมาลงตัวเนาะเป็นแนวแบบว่า
ใช่
ฮ่องกงทำแต่ว่าเป็นแนวญี่ปุ่นเป็นแนวผีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับแล้วก็ได้ทักษะในการทำงานเพิ่มขึ้นจากผู้กำกับครับคือเขาก็บอกว่าการทำงานในแต่ละฉากในแต่ละซีนบางครั้งมันก็หรือบางเรื่องหรือบางเทคนิคมันก็ต่างต่างจากการถ่ายทำของประเทศไทยของเราครับ
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างคะผลงานตอนนี้ของลอยแก้ว ได้ข่าวว่าโกอินเตอร์นะ
ใช
ใช่
ก็คือถ้าอัป่เดตล่าสุดก็คือตอนนี้อเมริกากับญี่ปุ่นนะซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เราก็จะไปฮ่องกงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับก็คือ
ครับผม
ไปเหมือนไปเทศกาลหนังของเขาอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับ
ตอนนี้คือไม่ใช่มีแค่ลอยแก้วนะครับมีเจ้าชายเมคาของพระสุธาด้วยก็เอาไปขายร่วมกันแพ็กเกจลอยแก้วเลยก็อยากให้ติดตามทั้งลอยแก้วแล้วก็เจ้าชายเมคาของพระสุธาด้วยนะครับผม
ครับผม
แล้วเอ่อตอนนี้ความคืบหน้าของการเปิดกล้องของเรื่องใหม่นี่อีกปีเดือนไหนคะ
เป็นไงบ้างพี่เล้งเรื่องใหม่เปิดกล้องตอนไหน
เรื่องใหม่ก็น่าจะเปิดกล้องประมาณ กลางปีนี้แน่นอนครับเจ้าชายเมธาของพัสุธาครับใช่
ใช่ ใช่
ก็รอติดตามทางเพจของพวกเราแล้วก็ทาง YouTube Link Stamp ครับหรือลอยแก้ว
จะบอกว่าเห็นเอ่อลอยแก้วเห็นตัวอย่างแวบๆแบบว่ามันมีบทที่แบบว่าสุดๆขึ้นไปขึ้นมาแล้วที่นอกจออย่างเนี้ย
<laughs> นอกจอไปต่อเข้าไป
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับว่านอกว่าจิ้นหรือไม่จิ้นใช่ไหมล่ะ
ก็
จิ้นปะ
ก็ก็ต้องที่ละครับผม <laughs> คือพูดไงเดียวผมรู้สึกว่าเคมีถามว่าเคมีเราได้หรือไม่ได้มันก็ต้องถามผู้ชมแล้วแหละถูกป่ะว่าแบบว่าเคมีเราสองคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าสบายใจที่จะร่วมงานกันไหมคือเราสบายใจมากๆเพราะเราสนิทกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็เลยออกมาตามที่ทุกคนได้รับชมมาผมว่าทุกคนก็สัมผัสได้แล้วเราก็รู้สึกได้เหมือนกันเงี้ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ข่าวมาว่าจะมี meeting แฟนคลับเล้งสแตม
อ่า
ใช
อ่าอ่ยาก อยากถามว่าอยากจะเข้า meeting ด้วยต้องทำยังไง คะแล้ววันไหนเอ่ย
ก็คือวัน meeting เราเรากำลังหาวันหาฤกษ์งามยามดีอยู่ครับ แต่คือเราจะให้ทุกคนได้รับชมลอยแก้ว อี พีแรกพร้อมกันก็คือใครมีเพื่อนก็ชวนกันมาเลยครับ
อ่าเออ
แล้วคืออีกอย่างเลยชมฟรีนะครับ ไม่ได้เก็บบัตร
ใช่เป็น feel แบบว่าด้อมชวนด้อมเลย
ให้กำไร ด้อมชนด้อมให้กำไรกับคนดูแล้วก็แฟนๆสาววายทุกคนครับ
ใช่ครับผมก็เลยแบบอยากกันแบบว่าช่วยกันแบบบอกต่อด้วยนะเพราะว่างานเราฟรีจริงๆแล้วชื่องานจริงๆอ่ะเราเป็นแบบเหมือนด้อมชวนด้อมอ่ะคือเราคนที่เป็นแฟนคลับเล้งสแตมอยู่แล้วก็อยากให้ชวนคนอื่นเข้ามาดูด้วยแนะนำการอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราจะมีกิจกรรมร่วมกันใช่
อ่า เริ่มกันแล้วก็ดูฟรีด้วยนะครับ อันนี้คือ Amazing จริงๆ
ใช่
อ่ะงั้นฝากผลงานหน่อยค่ะ ติดตามทางไหนได้คะ
ครับก็หลักๆเลยก็ฝากผลงานลอยแก้วแล้วก็ของผม ไอ จี เล้งณัฐพลนะครับ L E N G N A T T H A P H O N ครับ
ครับของผมก็ฝาก Instagram นะครับ stamp ซี โฟร์ S T A M P C แล้วก็เลขสี่นะครับส่วนเจ้าชายเมคาของพระสุธาหรือลอยแก้วให้ติดตามที่แฟนเพจ Facebook นาย Star Group นะครับส่วน YouTube ก็จะเป็นลอยแก้ว First Love ครับผมยังไงก็ฝากติดตามทุกๆผลงานของเล้งและสแตมเลยนะครับลอยแก้วก็เดือนกรกฎาคมนี้ได้รับชมแน่นอนนะครับผมขอบคุณนะครับ